สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Daily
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 ไอที
ไอที
ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับซีฉัตรปวีตรีชัชวาลวงศ์ค่ะ
แสงแสงครับ
ครับ
<laughs>
ไม่ไปยากมาก
แม็กครับ เดอะแม็กซี่ครับ
โอเค แล้วตอนนี้ Daily ไอ ที นะคะคุณผู้ฟังทุกคนคะเรามีข่าว ไอ ที มาอัปเดต คุณรู้ไหมก่อนหน้านี้ซีจัดรายการคนเดียวตลอดเลยอะแล้วมันไม่เคยมีใครทักซีเลยนะ คือทุกคนก็ฟังซีอย่างราบรื่นไหลลื่น แต่พอมีคนมาจัดรายการมากขึ้น
ว่า
แล้วพอซีกลับไปจัดคนเดียวบางตอน ตอนที่พวกคุณไม่ว่างกันอะ
ทำไมจัดคนเดียวล่ะ
พอจัดบางตอนอะ
<laughs> ใช่ปะ
เขาก็จะแบบว่าพูดว่าอะไรนะ
ไม่จัดคนเดียวอ่ะอย่างนี้เหรอ
อุ๊ยยายนี่พูดอะไรยาวจัง
อ๋อ
มันมันมันดูมันดูเปลี่ยวเปลี่ยวไปหรือเปล่าฮะ
เออมันดูเปลี่ยวๆไปเลยอะแทนที่ก่อนหน้านี้เปลี่ยวก็ไม่เห็นจะเคยรู้สึก
ใช่ไหมคือ ปกติเราต้องทะเลาะกันได้
ค่ะ
นะครับมีตบตีกันบ้างเวลาอ่านข่าว
ทะเลาะกันได้อย่ามาแฮกโอเคป่ะตบนะตบนะ
โอ้ โอ้
คุณแซงประพฤติดีมีวินัยนะ
ไม่ใช่ดิมันไม่ใช่มันไม่ใช่นิสัยผมผมเป็นนักเรียนเฉยๆศึกษาเฉยๆยังไม่มีความรู้ขนาดนั้น
จริงป่ะโอเคโอเค ออกตัวเอียตลอดตลอดตลอดอ่ะวันนี้นะคะเริ่มต้นที่ข่าวของซีดีกว่านะคะเพราะว่าหลายคนตอนนี้เล่น
อืม
Line จน Line เปิดออฟฟิศที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่า <laughs> ปรบมือหน่อยดิ
โอเคอันนี้อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับว่าพอไม่มีใครร่วมมือด้วยก็ทำเองครับตบเอง
เองเองทำด้วยตัวเองคุณไม่ดีใจเหรอคะ
ตบเอง
Line เขาเปิดออฟฟิศที่ประเทศไทยนะคะ
ถ้าพูดถึง ผมดีใจ เพราะว่าผมเคยเห็นออฟฟิศเขาแล้ว
สวยมาก
มุ้งมิ้งมากมุ้งมิ้งมาก
มุงเมง
มีทั้งบราวน์ทั้งโคนี่ทั้งแบบเออเป็ดเหลืองมีหมดเลย
สู้สู้ Google Office ได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะออฟฟิศอยู่ที่ไหนนะครับ
ออฟฟิศอยู่ที่บอกทำไมล่ะครับ
อ้าวจะได้แบบว่า
อยู่ที่เมืองไทยครับอยู่ที่เมืองไทยเออ
<laughs> อยู่ใจกลางเมืองในย่านหนึ่ง
ใช่แล้ว
อืม
แต่ต้องบอกว่า
รถไฟฟ้าไปถึงด้วย
สวยสวยสวยนะคะอัปเดตบล็อกกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็ต้องบอกว่าเขามีโซนที่ให้สำหรับเอ่อ
<laughs> สวยสวยสวย
Line ของญี่ปุ่นเกาหลีมานั่งด้วยอะโซนที่ทำไว้โดยที่ยังไม่มีใครนั่งอะเอาไว้สำหรับญี่ปุ่นเกาหลีมา
อืม ใช่ ด้วยตัวเลขที่มี
เขาเรียก
user เยอะเป็นอันดับสองของโลกเนี่ยก็ไม่แปลกที่เขาจะตั้งออฟฟิศที่เมืองไทยนะครับ
คุณรู้ไหมคะว่า Cookie Run วันนี้เป็นเกมที่มีคนเล่นสิบแปดล้านคนแปดล้านคนเป็นคนไทย
หมายถึงว่าทั้งโลกเนี่ยสิบแปดล้านแต่ว่าเมืองไทย
อืม
โอ้โห
เนี่ยซัดไปแปดล้านแล้ว
แปดล้าน ถูก Cookie Run อะ
แปดล้านไม่ใช่คะแนนนะครับไม่ใช่คะแนน ranking นะจำนวนคนนะฮะ
คนเล่น
คือต้องต้องบอกว่าถ้าถ้านับจริงๆนะพวกเกมเก่าๆนี่รู้สึกเหมือนตกกระป๋องไปเลยนะพอ Line Cookie Run มาเนี่ย
อืม
แล้วตอนนี้ตอนแรกมีมีคนทำเป็นภาพมานะครับว่าอ่าเอารูปในหนังมาตัดต่อว่าข้าไม่เล่นคุกกี้รันถ้าเกิดเจ้ายังส่งมาเนี่ยข้าจะยังตามหาเจ้าไม่เจอแล้วจะฆ่าเจ้าซะ
อ่า จะไปฆ่า
อืม
พอส่งไปได้สักพักหนึ่งตอนนี้ไม่ใช่นะครับเป็น Line Ranger
อ่า Line Ranger Line Ranger ผมก็เล่น Line Ranger ผมก็เล่น
ส่งมา แทน ส่งมาแทน ผม ผมปวดหัวเลย
โอ้เกมเขาขายดีมากเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ที่จะเข้าเรื่องเนี่ยไม่เกี่ยวกับเกมเลยค่ะหนุ่มๆ
อ้าว
อืม
คะวันนี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของคนที่คุยกับเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่าน
อ้าว
Line
ฮะ
หมายถึงว่าเราเอา Line มาแล้วก็แชท ฮัลโหลตู้เย็นสบายดีไหมอย่างเงี้ยเหรอ
คล้ายๆคล้าย
แล้วแล้วตู้เย็นก็จะตอบกลับมาหาเราได้ด้วยเหรอ
ๆเย็นดีขอบใจนะซื้อไก่กลับบ้านด้วยไก่หมดแล้ว
โอ้โอ้ถ้าถ้าได้ขนาดนั้นนี่ เอ ไอ เอ ไอ ระระดับระดับสุดยอดมากเลยนะ สามารถโต้ตอบได้
<laughs>
real time ด้วย
ค่ะค่ะเว็บนี้อันนี้อัปเดตมาจากเว็บ จูด ไอ ที นะคะ ดอท คอม นะคะเขาบอกว่าเขาเคยฝันถึงแนวคิดบ้านไฮเทคแต่ทีเนี้ยซีเคยไปดูในงาน
อืม
ซี อี เอส สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อก่อนเคยคิดนะสองปีที่แล้วเห็น ซัมซุง ทำตู้เย็นที่มันต่อเน็ตได้อ่ะไม่ใช่สองปีแล้วปีที่แล้วปีก่อนเนี้ย
อืม
ก็สงสัยว่าตู้เย็นจะไปต่อเน็ตได้ทำไม ถัดมาปีนี้เราเริ่มเห็นไมโครเวฟต่อเน็ตได้คุณรู้ไหมไมโครเวฟทำไมต้องต่อเน็ต
คิดไม่ออกจริงๆทำไมต้องต่อ
เพราะว่าเวลามันเวฟเสร็จแล้วมันจะได้เด้งมาบอกว่าเสร็จแล้วเดินเอาไม่ใช่เหรอ
ให้ตาย ผิด อันนั้นได้ด้วยอันนั้นได้ด้วย
อ่าอ่าอ่า
คือเวลาคุณกดสมมติมาม่าสามนาทีเอาน้ำเปล่าเย็นๆใส่เข้าไปเส้นมาม่าใส่เข้าไปแล้วจริงๆมาม่าเวฟไมโครเวฟไม่ดีนะคะ
อือหือ
ใส่เข้าไปปุ๊บกดสามนาทีมันจะไปหาคลิปใน YouTube ที่มีเวลาสามนาทีมาขึ้นตรงจอหน้าไมโครเวฟค่ะ
โอ้โห
อ๋อ
ผมถามคำหนึ่งครับ
อุ้ยฉลาดจริงนะ
เพื่ออะไรครับ
เฮ้ย เวลาในการรอไมโครเวฟเนี่ยเป็นเวลาที่เราแบบ มันนานนะเวลาเพราะเรากำลังหิวไง
เราไม่เคยนั่งดูไมโครเวฟเราดูนะเราดูไมโครเวฟเราดูไมโครเวฟ
เราดูเราดูไมโครเวฟตลอดเวลาเราดูไมโครเวฟตลอดเวล
เราดูไมโครเวฟ
ไม่นะ
า
อะ
คือผมไม่เป็นนะผมเวฟเสร็จผมตั้งเวลาปุ๊บผมก็เดินไปละเดี๋ยวมันดังตึ้งเราค่อยเดินกลับมาเอา
ไม่ได้
มันไม่บางทีมันสาม
ดู
ไม่เคยมาแบบ
นาทีมันไปทำอย่างอื่นได้แบบมันไม่ได้อ่ะคือถ้าสามนาทีถ้าถามว่าเอาเวลาตรงนี้ไปทำอย่างอื่นเดินไปเดี๋ยวไปทำนู่นทำนี่สามนาทีเดี๋ยวเดินกลับมาอีกละ
มันหิวมันหิว อืม
แต่ว่าถ้าให้ยืนรอสามนาทีอยู่หน้าไมโครเวฟอ่ะเฮ้ยมันก็ร้อนใจเว้ยว่าของมันอยู่หน้าแล้วอยากกินอะไรเงี้ยเออผมว่า solution เนี้ยมันโคตรดีเลย
อืม ค่ะ เออไอเดียดีนะตอนแรกซีคิดว่าซีก็คิดเหมือนคุณแม็กเหมือนกันว่าเออไม่ทราบไมโครเวฟอ๋อก็คงจะเด้งมาบอกแล้วมั้งเราก็ไปทำอะไรอื่นใช่ไหมปรากฏไม่ใช่ไปหาคลิปจาก
ดีมาก อืม
YouTube สมมติคุณแบบสามสิบวิอ่ะคุณลวกไข่อ่ะ
เฮ้ย
นึกออกปะไข่ไก่ไข่ไก่
อ๋อโอเค
เฮ้ย ไม่น่าเอาผู้ชายมาจัดรายการเลยคิดเยอะอีกแล้ว
เริ่ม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 คิด ไม่ใช่เรายังไม่ได้คิดอะไรเลย
อ๋อเหรอแล้วทำไมต้องเฮ้ยอ่ะ
อืม เอา
ไม่บอก
นิดนึงนิดนึง
เกลียดอ่ะ
ไม่ไม่บอกว่าชอบกินไข่ลวกเฉยๆเฮ้ยคือแบบอ๋อเหรอเออชอบกินไข่ลวกอร่อย
อ่า ส่วนผมก็อยากจะบอกอ๋อเราวันหนึ่งเราควรจะทานไข่วันละสองฟองนะครับไม่ควรเกินจากนี้
เกลียด พอเลิกเลย
โอเค
ซัมซุงเนี่ยนะฮะได้ประกาศกร้าวไปแล้วนะคะว่าทุกอย่างต้อง all connected ทีนี้มาดูฝั่ง แอล จี บ้างดีกว่านะคะซึ่ง แอล จี เนี่ยเขาได้สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ล่าสุดให้ชีวิตเราสบายขึ้นนั่นก็คือ แอล จี Home Chat Service แอล จี Home Chat Service คืออะไรก็คือว่าเราจะสามารถสื่อสารหรือควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่านโปรแกรมแชทที่ชื่อว่า Line เนี่ยแหละ
อืม
ให้ตายเหอะต่อไป Line ต้องเป็น Google แน่เลยอ่ะกลัว
อุ่นสามนาทีกรึ๊บ เออปรึ้งเสร็จแล้ว
คือเขาบอกว่างี้เขาบอกว่า
อะไรอย่างนี้
แอล จี Home Chat Service เนี่ยตอนนี้ยังใช้คือใช้ได้แค่ภาษาเกาหลีกับภาษาอังกฤษใช่ไหม แอล จี ก็เขาเกาหลีเกาหลีไง
อือฮึอือฮึ
แต่ในอนาคต แอล จี เนี่ยจะทำการพัฒนาให้รองรับได้หลายภาษามากขึ้นแต่ถ้ามีโปรแกรมแบบนี้จริงๆนะคือด้วยความที่ Line อ่ะผลิตที่เกาหลีไง
อืม
แล้ว Line ตอนนี้ก็ระบาดมาที่ประเทศไทยแต่ว่าในระดับโลกเนี่ยเราก็ยังกังขาต่อไปนะเพราะว่า
อืม
อเมริกาก็ยังมีตู้เย็น แอล จี ป่ะ แต่ว่าก็ไม่ไม่ได้เล่น Line ว่าอเมริกาเขาไม่ชอบวัฒนธรรมแนวสติกเกอร์มากนักอะ
อันดับหนึ่งของโลกไม่ใช่เกาหลีด้วยนะครับจำนวนคนใช้เนี่ย
อืม
อืมคือญี่ปุ่นนะครับดังนั้นถ้าสมมติว่าตัวนี้ฮิตอ่ะยังไงภาษาญี่ปุ่นมาแน่
ค่ะ อืม
อืมตัวนี้เกิดในภาษาญี่ปุ่นมาแน่
จริงๆจริงๆผมจะบอกว่าพวกคุณลืมคนไทยหรือเปล่าครับทุกอย่างเนี่ยเวลาเป็นเทรนด์ปุ๊บคนไทยจะแทบจะแบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งประเทศเนี่ยกรูเข้าไปเลยนะฮะ
อืมอยากให้คนไทยพัฒนาของแบบนี้บ้างอ่ะก่อนอื่นเลยเริ่มจากแอปก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยลามไปเป็นพวกตู้เย็นทีวีและอื่นๆอีกมากมายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ยังไม่มีความชัดเจนมากนักและซิก็ยังไม่เคยลองทดลองว่าการแชท
อืม
Line กับเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยส่งสติกเกอร์แล้วแบบทำท่าหิวแล้วเนี่ยมันจะพ่นอะไรออกมาให้เรากินไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะคือยังไม่ยังไม่จีบยังงง
คือคือสมัยตู้เย็นนี่เราเข้าใจนะครับว่าเอ่อการที่ตู้เย็นต่ออินเทอร์เน็ตได้เนี่ยเขาบอกว่าเผื่อวันหนึ่งของในตู้เย็นอะไรหมดเนื้อหมดผักหมดเขาก็จะแบบ
ดีดแอปมาบอกเราบอกซื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันจะตรัส
กลับบ้านด้วย
คือเขาเขาจะลิงก์ไม่เขาจะลิงก์ไปที่เอ่อ
รู้ได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ อ๋อสั่งซื้อมาให้เลยมาส่งหน้าบ้านเลย
department ใช่ market แล้วก็สั่งซื้อมาให้มาส่งใช่ไอ้นี่เราเข้าใจแต่ไมโครเวฟเนี่ย
ก็นี่ไงเขาเขาหา
มัน
solution มาให้แล้วไงคุณก็ยืนรอไมโครเวฟเบื่อเบื่อสามนาทีเขาก็มีคลิปให้คุณดูไง
คือไม่คิดว่าเด็กเด็กสมัยเนี้ยสนสงสัยแบบว่าพอเปิดไมโครเวฟแล้วจะไปจ้องว่ามันเป็นยังไงนะเมื่อไหร่มันจะสุกมันเป็นยังไงอย่างนี้หรือเปล่า
อ่า
เฮ้ยจ้องไมโครเวฟไม่ดีนะครับถ้าคุณจ้องผ่านเนี่ยนั่นตรงๆมันมีคลื่นออกมา
อื
เออ
เออคุณเอา
ม
ก็เลยแปะจอมันซะเลยดีกว่า
แบบจอมาอย่างนี้แหละเออขวางขวางคลื่นไว้แล้วดูแล้วก็ดูไป
แต่แชทเนี่ยไม่เข้าใจที่สุดแล้วค่ะแต่ว่าแชทผ่าน
ดีกว่า
Line นี่ยิ่งไม่เข้าใจที่สุดนะ
เขาเขาจะตอบเรามายังไงอะฮะ
คือคือผม ผมว่ามันก็เป็นคนความฝันแบบว่าเหมือน
เออ
Siri ที่เราสั่งงานด้วยเสียงได้อ่ะอุ่นสามนาทีปุ๊บจัดการแต่แบบมันคงมีกิมมิกว่าเอ้ยงั้นหาแบบ
อืม
partner มาจอยแล้วก็อ่ะใช้แชทอ่ะรัน
คุณรู้ไหมมันจะมีเหตุผลเดียวที่เราต้องคุยกับคอมมากขึ้นกับเครื่องใช้ไฟฟ้ามากขึ้นมันคืออะไรรู้ป่ะคะ
เพราะเราไม่มีใครครับ
ด้วย
โอ้ยโอ้ย
เพราะแม่บ้านเราขี้บ่น อะไรเงี้ยเพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ามีปุ่ม turn off ค่ะ
อืม
อื
switch off ไปเลยค่ะเวลาแบบ
มรำคาญก็ปิด
เฮ้ยปิดไม่ต้องการแล้วพอจบปุ๊บกดปุ่มปิด
ถ้าแม่บ้านก็ปุ่มปุ่มก็อาจจะแบบว่าตามตามรูปเลยโล่กับไม้อันหนึ่งฟาดคอไปสักทีหนึ่งแล้วก็แม่บ้านก็จะหลับแล้วฮะ
เออ อะไรอย่างเงี้ยเออก็น่า
แล้วก็
จะดีไหมเนี่ย
สนใจ
จะบอกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่อเน็ตได้เมื่อไหร่ตอนนี้หลังจากนี้คุณคุณแซงก็จะสามารถไปแฮ็กตู้เย็นชาวบ้าน
อืมไม่ใช่ไม่ใช่
ไปแฮ็กไมโครเวฟ
แฮกแล้วได้ไข่ไก่ไหมอยากรู้
เพื่อ เพื่อเพื่ออะไรครับ
ไม่เปลี่ยน
ไปไปทำเพื่ออะไรครับ
ไปเปลี่ยนให้แบบของที่มันของสดที่มันจะมาส่งหน้าบ้านเนี่ยให้มาส่งบ้านคุณแซงแทน
แล้วผมก็ต้องจ่ายตังค์เขาเนี่ยนะฮะ
เอออุ้ยอย่างนี้นะ
อ้าวกินฟรีไงก็ออเดอร์มันก็ลงตู้เย็นเครื่องนั้นไง
เรื่องของเรื่องคือต้องดูก่อนว่าเวลาเขาสั่งแบบเนี้ยมันจ่ายเงินที่ไหนถ้าจ่ายเงินปลายทางก็อ้วกนะครับผมก็ไม่คงไม่ทะลึ่งไปทำอะไรขนาดนั้นนะฮะ
จ่ายตังค์หรือยังอ่า อ่า โอเค
ค่ะแต่ส่วนใหญ่จ่ายก่อนเนี่ย
อืม
ได้ทั้งสองอ่ะใช่ได้ทั้งสองเคยสั่ง
ใช่
อย่าลืมไปแฮ็กตู้เย็นอย่าลืมไปแฮ็ก
บิ๊กซีมาอืม
ทีวีอะไรอย่างงี้นะฮะ
ผมทำไม่เป็น ผมแค่แบบศึกษาว่าเออคอมพิวเตอร์เป็นยัง
อ๋อ
โอเค
ไง เป็นนักเรียนอยู่อย่าอย่ายัดเยียดตำแหน่งพวกนี้มาให้ผมสิครับ
ค่ะ ตอนนี้ยังดีที่เป็น ตอนนี้ยังดีเพิ่งเป็นตำแหน่งแค่เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะคือถ้าเรามีอุปกรณ์ IT อยู่ในรถมากขึ้นซึ่งก็ได้ยินใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น iOS in car ทั้งหลายหรือ่รถที่เริ่มจะมา
ใช
CarPlay เขาเรียก CarPlay อืม
CarPlay นะคะรวมไปถึงเขาเรียก iOS in car ด้วยบางอันบางอัน
อืมอืม
อ่าฮะอ่าฮะ
ตอนนี้เริ่มมีเริ่มมีการเปิดตัว iOS in car ด้วยในประเทศไทยแต่เขาไม่อยากให้ใช้คำนั้นเพราะว่า Apple ยังไม่ให้ใช
อ่าใช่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 
อืมอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่า
เดี๋ยว คุยกับพี่ทิมให้
รถภายในอีกสามปีข้างหน้าเราจะเริ่มเห็นรถที่รุ่นใหม่ๆอืม
ทิมเบอร์ตันเหรอครับ
อ๋อทิมแถวบ้านผมเลยฮะ
ผู้ชายชอบพาออกนอกทะเลนะคะเอาเป็นว่า
อ๋อ โอเค
Daily ไอ ที ในวันนี้นะคะก็
เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่นะพอครับพอพอ
หมดเวลาลงแล้วเหรออะไรจะขนาดนั้นยังพูยังไม่ทันได้คุยกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยอะเอาเป็นว่าคุยกับคนเถอะค่ะเพราะคุยกับคอมตอนนี้คุณก็จะขาดการติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกนะคะซีห่วงมากเลยว่ายุคหน้าเราจะมีเพื่อนน้อยลงแล้วเราจะมีเพื่อนเป็นหุ่นยนต์มากขึ้น
อือฮึ ใช่ครับ อือฮึ
แล้วคนโสดก็จะมากขึ้นน่ะ
อืม
อนาคตระวัง โลกเราจะเข้ายุค ไอ โรบอท นะครับมีหุ่นยนต์มาทำทุกอย่างให้แล้วก็อันตรายมากถ้าโดนแฮ็กได้ก็ซวยอะครับ
อืม
อื
ค่ะอืม
อืม
มอืม
ดีไหมมีสักตัวไหม
เออช่างมันเถอะครับ
ถ้ามัน
อะไร
<laughs>
น่ารักเราอยากมี
ยังไม่เกิดก็ปล่อยมันไปก่อนครับ
<laughs> โอเคค่ะอืมฟุ้งฟุ้งฝันฝันมโนไปก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อะไรอย่างงี้อ่ะเอาเป็นว่าเอ่อลองทบทวนกันดูนะคะถ้าเกิดคุณสามารถคุยกับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้แล้วคุณจะคุยกับตู้เย็นก่อนเครื่องซักผ้าก่อนหรือคุยกับอะไรอะ ไมโครเวฟก่อน <laughs> โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สาระเยอะมาก
งงมากเลย